ขณะที่นายสรวงศ์ก็ออกมาบอกว่าไม่สนนะประเด็นที่นายเทพไทเนี่ยออกมาบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์ทักษิณเนี่ยนะคะก็ยืนยันว่าทักษิณปราศัยไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่จะปราศัยอวยลูกสาวแล้วก็ฟาดนักร้องด้วยแยกไม่ออกระหว่างคำแนะนำกับครอบงำหรือยังไงค่ะ นายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคะพูดถึงกรณีที่นายเทพไทเสนพงศ์วิพากษ์วิจารณ์การปราศัยของนายทักษิณชินวัตรว่าเป็นการชื่นชมอวยลูกสาวเล่าความหลังและมีความเฉยชานายสรวงศ์บอกว่าการปราศัยของแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันขณะเดียวกันนายทักษิณก็ยอมรับตั้งแต่ขึ้นเวทีแรกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 18 ปีที่ได้ปราศัยแล้วก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากแต่มองการโพสต์ดังกล่าวว่าค่อนข้างรุนแรงและตัวนายเทพไทเองก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรและเห็นว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไรหากนายทักษิณจะมีการปราศัยชมลูกสาวเพราะว่าสิ่งที่ได้กล่าวไปเนี่ยเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยและเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนโยบายการแจกเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะเมื่อถามว่าหากจะมีการร้องเรียนว่านายทักษิณนั้นมีการพูดนำแล้วรัฐบาลเนี่ยดำเนินการตามจะนำไปสู่การร้องเรียนเรื่องการครอบงำหรือไม่คุณสรวงศ์บอกว่าก็เป็นหน้าที่ของบรรดานักร้องเรียนนะแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการทำงานให้กับประชาชนต่อไปแต่ว่าสิ่งที่แยกไม่ออกเลยก็คือคำแนะนำกับครอบงำเนี่ย คุณสรวงศ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่อดีตนายทักษิณนายกทักษิณเนี่ยนะคะมีประสบการณ์ทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิและประสบการณ์การเป็นผู้นำประเทศผมมองว่าไม่ได้เสียหายอะไรที่จะมีคำแนะนำอะไรดีๆให้กับบ้านเมืองไม่เว้นแม้กระทั่งตอนที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยนะเพราะว่าสิ่งต่างๆมันมีการพูดคุยแล้วก็มีการเสนอแนะมาโดยตลอดมองว่าเป็นสิ่งที่คนเราเนี่ยต้องก้าวข้ามแล้วท่านเองก็ก้าวข้ามแล้วพรรคเพื่อไทยเองหรือว่าประชาธิปัตย์หรือว่ารวมไทยสร้างชาติทุกคนเนี่ยนะคะมุ่งไปสู่จุดหมายเดียวกันก็คือการทำให้ประชาชนนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นายสรวงศ์ยังบอกด้วยนะคะว่าหากทุกอย่างเนี่ยจุดยืนการทำงานร่วมกันหากสามารถอยู่ด้วยกันได้เชื่อว่าประเทศไทยสามารถเดินหน้าได้แน่นอนส่วนการหาเสียงของนายทักษิณหลังจากนี้อยู่ที่ผู้สมัครของแต่ละจังหวัดว่าจะประสานส่วนตัวไปยังนายทักษิณที่จะขอให้ไปทำหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงหากบุคคลใดนะคะที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคยืนยันที่จะทำอย่างเต็มที่ค่ะ